สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็ มา ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวรวมเซียนครับผมตำลาวรวมเซียนเด้อครับพี่น้องครับ บางเซียนเพิ่นกับบ่ทันได้ส่งตัวเลขให้ครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ก็ ต้องอัดคลิปก่อนครับผมเพราะว่า มื้ออื่นสิเดินทางอยู่ครับผมเดินทาง แต่เช้าครับพี่น้องเนาะไปทาง นายุ่งครับผม ครับก็เลย อัดคลิปก่อนครับพี่น้องเนาะบางเซียนเพิ่นกับบ่ทันได้ส่งให้ครับผมครับก็เลย มีอยู่ หาบ่กี่เซียนนะครับผมก็จะมีพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ครับเซียนกระทุ่มแบนครับผมคนเมืองจันทร์ป้าดาครับพี่น้องเนาะ ซึ่งอ่า ทุกท่านที่ก้าวมานี่ก็ถือว่าเข่าครับพี่น้องเนาะเข่าทุกเซียนเลยครับผมครับแล้วก็จะมีเด่นเดินดีครับผมก้าวมาเชียร์ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันในคลิปนี้ครับผม ครับ อาจารย์สุเมธนี่ครับพี่น้องเนาะเผลอบ่ได้เลขเพิ่น ครับ เอาคลิปนี้ครับผมครับเป็นแนวทาง ตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะเบิ่งไปน้ำกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนครับผม นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับที่ มอบแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะตำลาวรวมเซียน สามสิบธันวาคมหกสิบเจ็ดไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับมาที่สำนักแรกครับพี่น้องเนาะ ตำลาวพี่ประกายครับผมว่าหันเข้าเต็มๆเลยครับผมแปดหก หลักร้อยเพิ่นก็ให้หกครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม งวดวันที่สามสิบ เพิ่นก็ให้บ่หลายคู่เด้อครับพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันครับผม วิ่งรูดสาม ครับเป็นหลักสิบบนครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้บนแค่ สามนี่นะครับผม หลักสิบบน มาที่หลักร้อยครับพี่น้องเนาะหรือว่าหลักหน่วยล่าง เจ็ดกับแปดครับผม เน้นไปที่เจ็ดครับผม สิบล่างครับพี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง สามเน้นไปที่หนึ่งกับสองครับ สองตัวล่างสามคู่เน้นๆครับผมก็จะมี หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ดครับผม หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ดเน้นๆครับพี่น้องเนาะเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับผม ตำลาวพี่ประกายครับ งวดที่แล้วแปดหกตรงๆครับ ต่อมาครับพี่น้องเนาะ ต่อมาตำลาวเซียนกระทุ่มแบนครับผม เซียนกระทุ่มแบน งวดว่าหันกับ วิ่งบนล่างเพิ่นกับเขาเป็ดอ่าเจ็ดกับแปดครับผมแล้วก็มา ชุดสองตัวกับเขาที่หกแปดและหกเจ็ดเลยครับผม ครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างเก้าสี่สาม เก้าสี่สาม ชุดสามตัวบนเด้อครับพี่น้องสามห้าหนึ่ง เก้าแปดสามและสามห้าสี่ครับ สองตัวบนล่างห้าสาม เก้าสาม แปดสาม ห้าสี่เก้าสี่และแปดสี่ เบิ้ลห้าห้าครับผมกันเบิ้ลห้าห้านี่แหละครับพี่น้อง แนวทาง ตำลาวเซียนกระทุ่มแบนครับผมหกคู่คือเก่าครับพี่น้องเนาะ เผลอไม่ได้เด้อครับผม คนเมืองจันทร์ครับพี่น้องเนาะว่าหันเข้าตัวรองแปดหก ครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะสองตัวบนล่างสี่หนึ่ง สี่ศูนย์สี่เก้า สามหนึ่งสามศูนย์สามเก้า รอง ห้าหนึ่งห้าสาม ห้าศูนย์ห้าเก้า สามสองสามเจ็ด สองเจ็ดห้าแปดครับผม แต่ละเซียนครับพี่น้องเนาะเข้ามาครับผม นี่ก็ป้าดากับเขาเด้อครับผมเป็นเลขวินของเพิ่น เด่นกับเขาเทิงหกเทิงแปดครับผม งวดนี้เลขวินป้าดาครับผม เด่นบนล่างห้ากับแปดเน้นไปที่แปด เลขวิน ห้าแปดสองสี่ หกเจ็ดห้าแปดสองสี่หกเจ็ดครับผม ห้าแปดสองสี่หกเจ็ด เลขวินเพิ่นครับพี่น้องเนาะ เด่นเน้นไปที่แปดได้ครับผมแปดวินเลยครับพี่น้องเนาะ ครับผม แปดห้าแปดสองแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดครับผม อาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะ หกคู่เพอบ่ได้คือกันครับผม งวดนี้หกกับเจ็ดตัวเด่น ชุดประกบก็มีหกศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสอง หกสองหกเก้าครับผม เน้นหกหนึ่งหกสองและหกเก้า เอา ทบทวนให้พี่น้องซี่เบิ้งครับผมบังหันตำลาวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ อันนี้เด่นเดินดีครับผม วันนี้ได้สามสี่ห้าครับผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ได้ครับพี่น้องนี่ครับ ประกบคู่ กับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับ ลองเบิ้งครับผม ชุดนี้เด้อครับพี่น้องเนาะ เบิ้งไปนำกัน ครับเก้าคู่นี้จะมาอีกบ่ครับพี่น้องเนาะจะมาไหมครับผม ครับ นี่ครับ ก็มาเชียร์เอามาประกบว่างานกับเข่าครับพี่น้องเนาะประกบคู่กัน เข้าที่หกแปดนะครับ นี่ว่างหัน เข้าที่หกแปด วันนี้ก็เลยประกบอีกเทีนึงครับผม นี่ครับสองสำนัก อีกสำนักหนึ่งกับพอลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกันอีกเทียดูครับผมเพิ่นรุดสองงวดแล้วครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอา แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปรวมเซียนครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวรวมเซียน ครับผมครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่ได้ครับผมบางเซียนเพิ่นก็ท่านได้ส่งให้ นำเชียร์พารวยกับบ่ได้เอามาลงครับพี่น้องเนาะ พอดี ไปธุระแต่เช้าครับพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวถ้า อ่าเป็นจังไดครับพี่น้องเนาะถ้า กลับบ่ค่ำแล้วก็จะมาลงให้เทื่อนึงเด้อครับพี่น้องครับผมช่วงนี้เอาคลิปอ่ารวมเซียน ชุดแรกไปก่อนครับพี่น้องเนาะเอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันครับพี่น้อง ตำลาวสามสิบธันวาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ